Hi student สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนภาษาอังกฤษค่ะนี่คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับ alphabet Alphabet ก็คือพยัญชนะภาษาอังกฤษทั้งหมด 26 ตัวนะคะ 26 ตัว แต่วันนี้คุณครูจะยกมาแค่เซตเดียวเท่านั้น เซตแรกก็จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง แต่เรามีกติกานะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราต้องอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีอะไรไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัว A นักเรียนจะเห็นทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็กนะคะ A ออกเสียงว่า แอะ พูดตามครูสิคะ แอะ แอะ เก่งมากค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะที่จะเป็นคำศัพท์ของตัว A วันนี้คุณครูมีให้ 3 ตัว ตัวแรกนะคะ ออกเสียงตามครูนะคะ A A apple A A apple apple ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ A A ant A A ant มดนั่นเองค่ะ arm A A arm A A arm แขนค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นตัว B B ออกเสียงว่า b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  คำแรกนะคะ b b bird b b bird นกค่ะ b b bat b b bat ค้างคาว b b book b b book หนังสือ ต่อไปเป็นตัว C นะคะ C ออกเสียง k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  ตัวแรกนะคะ k k cat k k cat แมว k k cup k k cup ถ้วยกาแฟค่ะ และตัวที่ 3 ของตัว C นะคะ k k can k k can กระป๋องค่ะ ต่อมาเป็นตัว D เลยนะคะ D ออกเสียงว่า d d d D d d D และคำศัพท์ของตัว D นะคะ D D dog D D dog สุนัขค่ะ ต่อมานะคะตัวที่ 2 นะคะ D D door D D doll ตุ๊กตานั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ D D duck D D duck เป็ดค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัว E นะคะ E ออกเสียง อะ เสียงจะสูงขึ้นมานะคะ อะ ตามครูเลยนะคะ อะ อะ elephant อะ อะ elephant ช้างค่ะ ตัวต่อไปนะคะ อะ อะ egg อะ อะ egg ไข่ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ อะ อะ eye อะ อะ eye ตาค่ะ E แล้วต่อไปก็เป็น F F ออกเสียงว่า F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  คำแรกนะคะ F F fish F F fish ปลาค่ะ คำที่สองนะคะของตัว F F F fan F F fan พัดลมค่ะ ตัวสุดท้ายของตัว F นะคะ F F frog F F frog กบ
นั่นเองค่ะ
เรามาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะคะ ตัว G ตัว G ออกเสียงว่า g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  คำแรกนะคะ g g girl G G girl เด็กผู้หญิงค่ะ คำที่สองนะคะ G G goat G G goat แพะค่ะ และคำสุดท้ายของตัว G แล้วก็วันนี้นะคะ นั่นก็คือ G G gift G G gift G G gift ของขวัญนนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ชี้ทวน
ได้เวลาที่เราจะมาทบทวนกับพยัญชนะทั้ง 7 ตัว ไปพร้อมๆกับกลุ่มคำศัพท์เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัว A เลยค่ะ A ออกเสียง แอะ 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 apple แอะ แอะ ant แอะ แอะ arm B B B bird B B bat B B book
C K K cat K K cup K K can. D D D dog D D door D D duck. E A A elephant A A egg A A eye. F F F fish F F fan F F frog. G G G girl G G goat G G give.
และนี่ก็คือทั้ง 7 ตัวที่คุณครูยกตัวอย่างพร้อมกับเสียงแล้วก็คำศัพท์ให้นักเรียนได้ดูแล้วก็ออกเสียงตามกันนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เซตนี้เซตแรก เดี๋ยวเราจะไปพบกับเซต2ในวันถัดไปนะคะ Bye, see you again next time.